ผู้ชี้ชวนวิงวอน ยังภิกขเวสัทธารากรณียังสาวกานัง หิเตสินาอนุกัมปเกนะอนุกัมปังอุปาทายะกตังโวตังมยา ภิกษุทั้งหลาย กิจอันใดที่ศาสดาผู้เอ็นดูแสดงหาประโยชน์เกื้อกูล อาศัยความเอ็นดูแล้วจะพึงทำแก่สาวกทั้งหลาย กิจอันนั้นเราได้ทำแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย เอตานิภิกขเว รุกขมูลานิ เอตานิ สุญญาคารานิ ภิกษุทั้งหลาย นั่นโคนไม้ทั้งหลาย นั่นเรือนว่างทั้งหลาย ชายถะภิกขเวมาปมาทัตถะ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงเพียรเผากิเลส อย่าได้ประมาท มาปัจฉาวิปติสาริโน อหุวัฏฐะ พวกเธอทั้งหลายอย่าได้เป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลย อะยังโวอัมหากังอนุสาสนี นี่แล เป็นวาจาเครื่องพร่ำสอนพวกเธอทั้งหลายของเรา